ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ ปมบ ดารานำรูปอั้มพัชราภาไปใช้จนต้องปรึกษาทนายตั้ม เรื่องใหญ่มาแน่วิ เมื่อทนายตั้มสิทธาโพสต์รูปคู่กับดาราสาวอั้มพัชราภาและเอสุภชัยประกาศว่าวันนี้คุณอั้มพัชราภามาปรึกษาข้อกฎหมายกับผมและทีมสิทธาลอฟิร์มเธอแจ้งว่ามีบริษัทของดาราดังคนหนึ่งนำรูปคุณอั้มไปใช้บนกล่องผลิตภัณฑ์ทั้งที่หมดสัญญาแล้วทำให้คุณอั้มได้รับความเสียหายเรื่องใหญ่แน่วิงานนี้แม่ลุยเองครับและในคอมเมนต์ทนายตั้มระบุอีกว่าคุณอั้มใจดีมากแล้วยอมมาตลอดแต่อย่าเอาความใจดีมาเอาเปรียบกันเลยครับในขณะที่ชาวเน็ตแห่มาคอมเมนต์คาดเดากันเป็นจำนวนมากว่าใครคือคนที่นำภาพของอั้มพัชราภาไปใช้จนเกิดเรื่องราวนี้ขึ้น